เจ้าของแข้งเทพพูดแล้ว ขายหรือไม่ขาย ขจร เจียรวนนท์ ประธานสโมสร ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด เผยผ่านทางเพจ บี บางปะกง ยืนยันไม่เคยมีความคิดขายทีมอยู่ในหัวเลยแม้แต่น้อย และยังมีความสุขดีในการทำทีม ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ขจร เจียรวนนท์ ประธานสโมสร ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ได้เปิดเผยถึงอนาคตของทีม หลังมาโน่ โพลกิ้ง อดีตกุนซือใหญ่ที่ทำทีมมายาวนานถึง หก ปีครึ่งลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากทำผลงานได้ไม่ดีใน สี่ เกมหลังสุด และยังไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์ใหญ่รายการใดมาครองได้เลย โดยได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า จริงๆ แล้วเรามีการเตรียมแผนตั้งแต่ต้นปีแล้ว เพราะมาโน่ต้องการจะออกเมื่อจบฤดูกาลที่แล้ว แต่เรายังให้โอกาสเขาทำทีม แต่เมื่อผลงานมาถึงที่สุดแล้ว เขาก็รู้ตัวเองดีว่าต้องไป ส่วนเรื่องโค้ชคนใหม่ ตอนแรกเรามองว่าจะหาโค้ชนอกฝีมือดีรายใหม่ๆเข้ามาทำทีมเหมือนกัน แต่ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างนี้ จึงเป็นเรื่องลำบาก ประธานแข้งเทพกล่าวต่ออีกว่า ส่วนเรื่องของอเล็กซานเดร์ กามา กับโค้ชโบซิดาบันโดวิชนั้นเราก็สนใจ แต่พิจารณาแล้ว ถ้าเอามาตอนนี้ คงจะลำบากยุ่งยากเรื่องของระบบต่างๆภายในทีมที่เราเซตไว้หมดแล้ว ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดคือการดันแดนนี่ ดานิเอเล่ อินวินซิเบเล่ โค้ชทีมเยาวชนที่อยู่กับสโมสรมานานขึ้นมาสานงานต่อจากมาโน่ เพราะแดนนี่มีคุณสมบัติทุกอย่างครบถ้วน มี Pro License และทำงานกับทีมมานาน รู้ระบบแนวทางของทีม อีกทั้งเขายังเป็นคนสร้างนักเตะเยาวชนป้อนทีมชุดใหญ่มาอย่างต่อเนื่อง ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา อาทิณัฐวุฒิสุขสุ่ม ไมเคิลชยาธร ส่วนกระแสข่าวลือที่บอกว่าผมอาจถอดใจขายสโมสรทิ้ง เพราะทำทีมมานาน แต่ยังไม่ได้แชมป์กับเขาเสียที ตนขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เคยอยู่ในหัวแต่อย่างใด ทุกวันนี้ตนมีความสุขกับการทำทีมมากขึ้น เพราะได้เห็นเยาวชนจากอะคาเดมี่ของเราพัฒนาขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่หลายคน